สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยค่ะ คนโสดชาวตุลความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ เรามาดูซิ สามถ้วยนะคะ หกเหรียญ มีคนเข้ามาผ่านเพื่อนนะคะ ผ่านตัวกลาง น่าจะผ่านเพื่อนแหละ แนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ อืม เข้ามาแล้วก็คุยกันลักษณะของของความเป็นเพื่อน มิตรที่ดีมากกว่า เพราะคุณค่อนข้างที่จะเติมเต็มตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเอง เติมเต็มความสุขอะค่ะให้กับตัวเอง อืม ก็แฮปปี้ที่ที่ได้มีเพื่อนใหม่ มีมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาด้วย มันจะเริ่มจากเพื่อนไปก่อนนะคะ โอเค คนที่เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ หรือไม่ก็ธาตุลมด้วยกันเอง ได้แก่มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ เอ่อ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย สถานการณ์เขาเป็นอย่างไร Hermit นะคะ หกถ้วย เขา โอ้ เขาอยากเริ่มต้นนะ The Sun เขาอยากเริ่มต้น อยากจีบคุณ อยากเป็นมากกว่าเพื่อน อืม มีความรู้สึกดีๆ บวกกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างขี้เหงาด้วยแหละ ช่วงเหงาๆแล้วได้มารู้จักคุณได้มาเจอคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กระปี้กระเป๋านะคะ กระปี้กระเป๋า แล้วก็สดใสอ่ะ รู้สึกพร้อมในการที่จะได้เดินไปข้างหน้า ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Ace of Wands นะ รู้สึกดี รู้สึกว่าอยากได้รับโอกาสนะคะ แต่ใจเขายังกล้าๆกลัวๆ ใจหนึ่งก็อยากที่จะระเบิดบอกความรู้สึกออกมาเลย แต่ใจนึงก็ยังไม่กล้านะคะ ยังไม่กล้าจีบ ยังไม่กล้าลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไง เก้าถ้วยนะ เป็นคนเรียบๆง่ายๆนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนสนุกสนานนะคะ แต่ว่าดูดูแล้วเรียบๆ ไม่เรื่องมาก ดูแล้วคุยง่าย เข้าใจง่ายนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนเก่ง อันนี้คือสำคัญสำหรับเขา เขารู้สึกว่ามัน เขาอยากได้คนเก่ง คนดีๆแบบคุณอะเข้ามาในชีวิตอะ เออ ในความรู้สึกนั้นนะคะ โอเค จะเป็นยังไงต่อสำหรับคนโสดชาวตุล จะเป็นยังไงต่อไปคะ สองเหรียญ สองจิตสองใจ กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่รู้จะตัดสินใจทางไหนกับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราจะตัดสินใจเดินหน้าต่อนะคะ คุยต่อ รู้จักต่อ รู้จักกันต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีแววที่จะได้คอมมิตเมนต์กันในอนาคตด้วยนะคะ โอเค ให้ความรัก อยากจะบอกอะไร Codependency การยึดติด ยึดติดกับความกล้ากล้ากลัวกลัว ยึดติดอยู่กับความคิดของตัวเอง ให้เชื่อมั่น เชื่อ เชื่อใจ แล้วก็ศรัทธาในความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินไปข้างหน้าหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาจากในอดีตชาตินะคะ เป็นคนที่เคยรู้จัก เป็นคนที่เคยรักกัน หรือมี มีบุญต่อกันจากอดีตชาติเลย ทำให้ได้มาเจอกันในชาตินี้นะคะ ค่อนข้างไปได้ดีนะ จริงๆคนโสดอะ เซียมซีจะบอกอะไร กลับมาได้ไหม เอ้ย หรือบางคนอาจจะเป็นคนเก่า คนเก่าที่กลับมา คิดยังไง คิดยังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ หน่วง หน่วง เพราะมันกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเริ่ม กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะจีบแบบจริงจัง หรือเปิดเผยความรู้สึกข้างในออกไปนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ เป็นยังไงบ้าง King of Cups นะคะ King of Swords นะคะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก Emotion จะค่อนข้างเยอะ อาจจะอยู่ไกลกันกับความ ความรัก หรือคนรักของคุณนะคะ จะไม่ได้อยู่ใกล้กัน มีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาบ้าง แต่ว่าก็ยังไปได้นะ ให้ควบคุมความรู้สึกดีๆนะคะ อย่าพยายามคิดไปเอง อย่าพยายามที่จะคิดเยอะ คิดเกินเหตุเกินอะไรไป เอ่อ เก้าเหรียญมาด้วยนี่คือความเหงานะคะ มีทุกอย่างพร้อมแหละ แต่ขาดอย่างเดียวก็คือความรักอาจจะไม่ได้เติมเต็มกันได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงวันที่ที่กำหนดไว้นะคะ แล้วคนรักของคุณล่ะ เป็นยังไง คนรักของคุณนะคะ แปดไม้เท้านะคะ ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับงานนะ อืม จนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่เขาก็พยายามที่จะเจียดเวลาหรือก็ยัง take care ยังพยายามอยากจะ take care พยายามอยากที่จะดูแลความรู้สึกของคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มันเป็นช่วงค่อนข้างเหนื่อยของเขาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะต้อง manage ที่เขาจะต้องจัดการเนาะ โอเค ต่อไปเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ หกไม้เท้านะคะ Tower โอ้ย ระวังนะ คำพูดบางอย่างหรือการเอาชนะกันอะ ไอการที่เราไม่ได้เติมเต็มหรือความเหงาที่มันเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะทำให้มีปัญหาการหันหลังให้กันได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่า แล้วเขามองคุณเป็นคนยังไง คนรักของคุณเขามองคุณเป็นคนยังไงคะในช่วงนี้ ช่วงวันที่กำหนด เดวิลนะคะ พยายามผูกมัดอะ พยายามที่จะครอบครองมากเกินไป หรือพยายามที่จะ มีกฎเกณฑ์นั่นโน่นนี่นะคะ จนกลายเป็นปัญหา จนเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเคกับจุดนี้เท่าไหร่นะคะ เขาอยากได้คนเดิมกลับมา อยากได้คนรักที่น่ารักคนนั้นกลับมา มากกว่าที่จะ แต่ว่าอะไรก็คำพูดบางอย่างมัน แทงใจมันแบบทำร้ายใจกันนะคะ อืม การทะเลาะปากเสียง ระวังคำพูดที่ทิ่มแทงใจกันด้วยนะคะ ต่อไป จะเป็นยังไงต่อคะผลสรุป กับสิ่งที่เกิดขึ้น เก้าไม้เท้านะคะ สิบเหรียญ เฮ้อ โอเค การเติมเต็มแต่ยังขาดอยู่ก็คือความเหงา เรื่องงานเข้ามาแทรกนะคะ เรื่องงานนี่คือเยอะมากเนี่ย ทำให้เกิดปัญหาก็ยังจะต้องมีปัญหาเรื่องของงาน กระทบต่อความสัมพันธ์อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคงเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ โอเค ไพ่ความรัก Make the effort อาจจะเป็นตัวเราที่ลองยอมลงหรือว่าเป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่าย แบบ ประนีประนอมความสัมพันธ์ลดอะไรได้ก็ลดนะคะ ยอมอะไรได้ก็ยอมนะคะ อย่าแบบว่ายึดติดกับความเครียดหรือความคิดหรือความรู้สึกว่า ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มากเกินไปในความสัมพันธ์นะคะ เซียมซี หน่วง หน่วงนี่มาทุกคลิปเลยจริงๆ คบกันนะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ อยากให้รู้ว่าเราเป็นคู่กันนะ เราเป็น เรายังคบกันอยู่อ่ะ อยากให้ใส่ใจกันมากกว่านี้ นะคะ คู่กันนี่ไง อืม เป็นความคู่ เป็นคนรักกันแล้วอ่ะ บางทีมันอาจจะต้องปรับ ตัว ปรับความเข้าใจ ปรับความคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะได้ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเจริญเติบโตหรือแข็งแกร่งมากกว่านี้นะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งถ้วยนะ สิบดาบ จะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะ เพราะว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันไม่ไหวแล้วจริงๆ เจ็บที่สุด แล้วมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่มันจะเป็นด้วย ผิดหวังนะคะ เหมือนถูกแทงข้างหลัง เหมือนถูกหักหลังจากคนที่เราเชื่อใจนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีการคืบหน้าเลยนะคะ มีความคิดใช้ความคิดเยอะ ความเครียดเยอะในช่วงนี้ด้วยเหมือนกัน พยายามที่โฟกัสที่ตัวเองบ้างนะคะ อย่าโฟกัสแต่ว่าโอเคเราทุ่มเทใจให้เขาไปแล้วเราต้องได้อะไรมานะ อ่า แล้วก็เราจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ คนใหม่เข้ามาในฝั่งของคุณ ทีนี้เรามาดูฝั่งของเขา ฝั่งของเขาเป็นยังไงคะ สถานการณ์ Page of Wands แปดถ้วยเขาหันหลังให้กับความสัมพันธ์ เขาไปเจอความรักครั้งใหม่ เขาเจอคนใหม่ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าสับสนกังวลว่าเขาจะไปทางไหน เขาจะเลือกคุณหรือเขาจะเลือกคนโน้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะ ที่จะคอมมิตเมนต์กับใครอยู่ดีนะคะ เหมือนเจอใหม่แล้วก็ตื่นเต้น อันเก่าก็เลยเป็นอะไรที่เบื่อไปนะคะ โอเค ไพ่ความรัก เออไม่ใช่ไพ่ความรัก ไพ่ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง แปดถ้วย เริ่มปลงและ เริ่มรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่จะคาดหวังกับความรักครั้งนี้เท่าไหร่ ปัญหาที่มีก็แก้ไขได้ก็คือ เหมือนคุยกันเพื่อที่จะปรับว่าเราจะไปทางไหน แต่จริงๆแล้วตัวเขาเนี่ย แคร์ตัวเอง รักตัวเองมาก มากเกินไป จนบางทีไม่ได้สนใจ ตัวเราเลย หรือตัวคุณเลยนะคะ แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงล่ะในสายตาของเขาในช่วงนี้ สิบไม้เท้า โอเค คุณเป็นคนที่น่ารักและต้องการความรักอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกว่า เขาทำให้คุณอึดอัด เขาทำให้คุณรู้สึกว่าแบกทุกอย่าง แบกโลกทั้งใบเอาไว้ แบกโน่นนี่นั่น เวลาคุณอยู่กับเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณตัวเล็กนิดเดียวนะคะ และท้ายที่สุดเขารู้ว่าเขาทำให้ คุณอะรู้สึกไม่โอเคนะคะ สิบ สิบดาบตรงนี้ คือเขารักตัวเองมาก มากเกินไปอ่ะ อืม แล้วสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณก็คือ lovers ก็คือ เรื่องราวของความรักที่เป็นเรื่องเซ็กหรือว่าเรื่องอะไรทำนองนั้นนะคะ เอ่อ มากกว่าที่จะเป็นความรักแท้ ความรักที่บริสุทธิ์ อืม ต่อไป จะเป็นยังไงต่อคะ บทสรุป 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 Queen of Cups นะคะ ความรักหมดลงแล้วแหละ มันเหลือแต่แค่ อืม พื้นที่ว่างเปล่านะคะ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากตัดสินใจ แต่เรายังกล้าๆกลัวๆว่าเราจะไปทางไหน ยังอยากที่จะคุยต่อ ยังอยากที่จะรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อยากจะออกก็ออกไม่ได้ จะอยู่ต่อก็ทุกข์ใจนะคะ ทุกข์พอสมควร ให้ความรักค่ะ True Love คุณคาดหวังว่าความรักนี้เป็น True Love แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ playfulness นะคะ เป็นความรักที่สนุกสนาน ลันล้ามากกว่า อืม มีความสุขในแนวนั้นมากกว่าที่จะเป็นเรื่องจริงจังนะคะ โอเค เซียมซีจะบอกอะไร เพื่อนไม่จริง ภายนอกอาจจะดูเหมือนว่าเป็น เป็นมากกว่านั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่แค่เพื่อน หรือไม่ใช่แค่ อย่างที่บอกอะ friend with benefit มากกว่านะคะ หึงนะรู้เปล่า หึงนะ เรื่องที่มีคนใหม่เข้ามา ขอเพียงโอกาส จริงๆแล้วอยากได้โอกาสในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่จริงๆแล้วอะ ความรักมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ มันไม่หลงเหลือความรักไว้แล้ว มันเหลือแค่ ความ มิตรภาพที่ดีอะ ยังแบบ ยังน้อยเลย เพราะว่าเขาหันหลังให้เราแบบสุดจริงๆอะค่ะ สำหรับกองนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้เนาะ โอเค คลิปของชาวกูตุลนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ